ขยับยิดกันหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาส่งมาดูคนตอแหลนะคะ
ตอแหลพาเพลินค่ะ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเขาอยู่ไหนนะคะ เขาไปแล้วค่ะ
เมื่อแล้ว
ถ่ายสมาชิกสิ สมาชิกล่ะ เพื่อนเขาอยู่ไหน
เขามาแล้วค่ะ
เขามาแล้วค่ะ เขามาแล้วค่ะ เงียบๆก่อนนะคะ เงียบๆก่อนนะคะ
เราจะมาส่องค่ะ
อ่ะถืออย่าบอกใครอย่าบอกใคร บอกทำเป็นถ่ายเราสองคนทำเป็นถ่ายเราสองคน ซูมไงนะ
อันยิ้มมาถ่ายรูป
เห็นไหมคะ เขาเล่นเล่นวอลเลย์กันสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเว้ยอี
เอาละมึง
นี่หมอกไปเห็นคนตอแหลนะคะ เห็นคนตอแหลไหมคะอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงคะ เกินอะไรนะคะ พี่ปองสวัสดีค่ะ พี่ปอง อ่ะ นี่ค่ะ
อ่ะจบรายการเพียงแค่นี้ค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจบ
เอ้า แฝดกูหายไปไหน
แฟนค่ะจบรายการค่ะ
ค่ะจบรายการสวัสดีค่ะ